เลือกนายกอบจ.
อา
ชัยภูมิ และท้ายที่สุดก็ได้นายกอบจ.คนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนใหม่นะคะเพราะคนเก่าที่ลาออกไปเป็นการลาออกก่อนจะครบวาระก็กลับมาลงชิง
อะฮะ ค่ะ อะฮะ
แต่พ่ายแพ้
แต่ อื้อฮือ
ให้กับฝั่งของพรรคภูมิใจไทยโอ้โห
โอ้โฮ
เหมือนมันเป็นศึกระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลสองพรรค
ค่ะ
ภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐเพราะเวทีนี้พลังประชารัฐเขาก็ส่งเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ อา
คนที่เอาชนะไปได้แล้วก็ได้เป็นนายกอบจ.ชัยภูมิคนล่าสุด ก็คือคุณสุรีวรรณนาคาสายหรือว่าคุณปุ้ยค่ะ หมายเลข1นะคะ ได้คะแนนไป 210,103 คะแนนค่ะ นี่ เอาชนะไปแบบขาดลอยเหมือนกันนะ ส่วนอันดับที่2ค่ะ ก็คืออดีตนายกอบจ.ที่ลาออกก่อนจะครบวาระเนี่ยแหละ คุณอารามโลวีระหมายเลข3นะคะ ได้คะแนนไป 178,129 คะแนนค่ะ ส่วนลำดับที่3ก็คือคุณจารุวรรณจังหวะหมายเลข2ได้ไป 94,000 กว่าคะแนน อันนี้เอาแค่3อันดับนะคุณผู้ชมคะซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาส่งคุณสุรีวรรณนาคาสายหรือว่าคุณปุ้ย ซึ่งเป็นภรรยาของคุณสำริดแทนทรัพย์ สสภูมิใจไทยเขต3จังหวัดชัยภูมิค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของคุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
อะฮะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะของบ้านใหญ่บุรีรัมย์อีกหนึ่งสมัยนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ